สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มหอบดอกไม้ขอแต่งงานหลังนวดเท้ากับสาวได้สามวันเป็นเรื่องราวการขอแต่งงานสุดไวไฟจากการรายงานข่าวได้ทราบว่าหญิงสาวคนนี้ได้ทำงานอยู่ในร้านนวดแห่งหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนขณะที่ฝ่ายชายนั้นเป็นเพียงลูกค้าที่เคยเข้ามารับบริการนวดเท้าเพื่อผ่อนคลายซึ่งนั่นเองทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันฝ่ายชายยอมรับว่าเธอนั้นนวดเท้าให้เขาอย่างนุ่มนวลจนทำให้ติดใจอีกทั้งยังพูดคุยกันถูกคอจึงได้ขอเบอร์ติดต่อกันและคุยกันจนถึงรุ่งเช้าเท่านั้นยังไม่พอเขายังได้มาใช้บริการกับเธออีกหลายครั้งติดต่อกันหลังจากรู้จักกันได้เพียงสามวันหนุ่มรายนี้จึงได้หอบดอกไม้มาที่ร้านรอคุกเข่าขอเธอแต่งงานในทันทีฝ่ายหญิงได้แต่ตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนจะปฏิเสธไปเพราะเธอได้บอกว่าคิดแบบเพื่อนเท่านั้นอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องแต่งงานเลยเพราะนี่มันเร็วไปเนื่องจากทั้งคู่นั้นเพิ่งเจอกันได้เพียงแค่สามวันเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ